ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PL funny Channel นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่เกม thor megaways ค่าย PP นั่นเองนะฮะ วันนี้ผมก็มีงบมาอยู่ที่ 2,000 บาทเหมือนเดิมนะฮะ เราก็จะมาซื้อฟิลิปปินส์เกมนี้นะ มาแล้วก็จัดไป โอเค ก็เหมือนเดิมนะฮะมีกำไรสัก500ก็พอแล้วนะก็เลิกนะ จะจัดให้สัก 2-3 พันก็ไม่ว่ากันนะ ยังไงผ่านไหมโอเค เกมนี้ถ้าเกิดมันหมุนไปมันหมุนได้ถึง22รอบนะฮะแต่ถ้าเกิดมันต้องตกสีเขียวนะ แต่ถ้าเกิดตกสีดำก็คือไม่ได้เล่นนะ รอบนี้ผมจะหมุนแค่18รอบพอนะฮะ เพราะว่า22เดี๋ยวอดเล่นนะไม่อยากจะหัวร้อนแต่ต้นคลิปนะ โอเคไป จัดไปลูกพ่อ เอาแบบจบๆแบบมาโอ้โห ดูดิ ถ้ามันมีไอ้ท้อเนี่ยแถวแรกนะกูบอกเลยกระจุย ตัวนี้ตัวแพงสุดนะตัวเนี้ย อ้าว ยังไงนี่มาแล้วโอเค J1 J1 โอ้ไม่มา โอเคได้คิวอยู่หนึ่ง คิว <coughs> ตัวผู้หญิงแถว3ได้ไหม ไม่มา วาวไปหนึ่ง โอ้โหไม่มีตัวชนะเลย ค้อนมาจะได้ใช้ไหมเนี่ยชนะไหมเฮ้ยโอ้โหไหลอยู่ค้อนได้ใช้ไหม ค้อนได้ใช้ไหม โอ้โหไม่มีตัวชนะ อ่อนการ โอเคไหลไปก่อน ไหลไปก่อน ตอนนี้ขอแบบ ไม่ขาดทุนก็พอแล้วนะ อ่ะ92สวย92ทอ1น้ำเงิน3ไม่มีอะไรมาสักอย่าง โอเคได้9นะ เก็บสแต็กไปก่อนเก็บสแต็กไปก่อน โอ้โห รู้สึกว่าจะว่าวกระจายเลยนะ โอ้โห โอเคคิว93 93ได้ไหม93เหลือ1ไม่มีอะไรมาทั้งนั้น โอ้โห ยับยับเลยว่ะ ขนาดเราหมุนตั้งอันนี้นะตั้ง18รอบนะ <coughs> หมุนขนาดนี้ยังไม่มีกำไร แถมถ้าเกิดหมุนตกดำแม่ง เสียไปอีก400เยี่ยมจริงเกม จัดไป ตกไม่ค่อยดีเลยว่ะ แต่ผมว่ามันหมุนง่ายนะผมจะลอง18ไม่แตกใช่ไหม18ไม่แตกอ่ะลอง14ดูดิ ลองดู14รอบจะแตกนะ ผ่านก่อนโอ้โห แตกเลยกู จัดไป เฮ้ยถอยหลังสวย ต้องตันแล้วว่ะรอบนี้ว่ะ ต้องโอ้โห แค่นั้นแหละ ไม่ต้องตรงต้องตันนะงั้นเนี่ย โอ้โหตรงดำรัวๆฮะ โอเคได้แถม สวย แถมอีกได้ไหม อันนี้เราได้บวกเพิ่ม4สปินนะวันบวก4ไหม จะหมุนต่อแล้วจะไปเลยไหม เราจะ14เนี่ย ไป สีนะไม่อยากไปต่อแล้วแม่งกลัวแม่งตกดำฮะเดี๋ยวแม่งหัวร้อนหนัก <laughs> กู ไหลหน่อยดิ โอเค9ไม่มา เฮ้ยไม่มีอะไรเลย เหมือนเข้ามาเดินเล่นเฉยๆอ่ะ ดูดินี่ก็ไม่ชนะ เกินไป โอเค91 91จบไป โอมาเฉยว่ะนึกว่าจะไม่มา โอเค ดู2เละ โอเคคิวไว้ก่อน โอเค อ่ะได้หลายตัวผู้หญิง9สวย โอเค 3A1 โอเค 3A1 ไม่มา9สวย9โอเคสวยมาก12มัก ไม่มีอะไรมาทั้งนั้น ก็ตามคาดนะฮะ เจ๊ง โอ้ โดนไป 1,400 แล้วนะฮะ เหลืออีก600ยังไงวะ ไป400แหละไม่ต้องขึ้นราคาหรอก โอเคได้บวก4อีกแล้ว คราวนี้มึงต้องแตกแล้วมั้งเพื่อน หมุนแม่งดิ สวย เล่นเลย
Power of Thor!
อุ้ย โอเคมีของแถม ได้ free spin เพิ่มนะแบบนี้ โอเค บวกไป4รอบ ทรงแบบนี้มันต้องแตกแล้วละมั้ง มันต้องแตกแล้วละมั้งทรงแบบนี้ ยังไง อุ๊ยจะบอกนะว่ามาอีกอย่าบอกนะ แต่ไม่ชนะเราไม่น่าได้เว้นแต่จะชนะคิวนะนั่นไง โอเค ได้ตัวเขียวอยู่ น้ำเงินลงได้ไหมแถวหนึ่งไม่มา ไม่ชนะอีกเอ้ยชนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะไหลมาดิแถมอีกสวย คิดเอาแล้วกันแตกใน2รอบฮะ โอเค รอบเพิ่มรัวๆแบบนี้ก็ นะขอให้กระจุยเถอะนะ มันต้องมาแล้วแหละมันทรงแบบเนี้ยมันต้องกระจุยแล้วเอาจริงอ่ะ ใช่ไหมโอเคคิวจัดไป ยังไงต่อวะเนี่ย เกียร์2นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ9สวยค้อนไหลมาดิตอนนี้ โอเคไม่มีอะไรนะ รอค้อนอย่างเดียวตอนนี้ถ้าเกิดค้อนมานะแล้วแบบไหลสวยๆนะตัวหน้าของแพ้นะกระจุยฮะ มาก่อน ยังไง13ได้ไหมเฮ้ยเอยังได้อยู่ เก็บตัวคูณไปก่อนนะคูณ9แล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไงไม่มีตัวชนะอีก โอ้โหขนาดแถมตั้งเยอะแล้วเนี่ยโอเค เอสวย ค้อนเมื่อไหร่จะมาค้อนเพื่อนค้อนเมื่อไหร่จะมา ก็รอค้อนอยู่นะ <laughs> ไม่ชนะ โอ้โหได้คิวอยู่ ค้อนมาตั้งทีเหรอวะกูกราบละเพื่อน ไม่มา โอเคได้คิว ผู้หญิงแถวหนึ่ง ไม่มา เฮ้ย ไม่ค้อนจะไม่มาจริงเหรอเอสวย แต่ก็โอเคอะ เมื่อกี้เราหมุนไปเท่าไหร่นะ18รอบใช่ไหม โอเคเอได้ไปต่อ ค้อนไหลมาเลยตอนนี้ มับชนะไหมเนี่ยไม่ชนะเชีย โอ้ อุตส่าห์ แม่ง กวนตีนจริงๆ โอ้โห ยังไง มึงแถมมึงให้กูตั้งหลายรอบแล้วมึง แม่งเอ้ย เจ๊ ยังไงเรียบร้อย แต่ยังดีมีกำไรอยู่นะแต่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเราคาดหวังไว้สูงเกินไปไง คาดหวังไว้ว่าแบบนะต้องมีหลักพงหลักพันอะไรเงี้ยนะเมื่อกี้เพราะมันโอ้โห แถมต้องสองรอบนะใครเห็นก็ว่าแตกอ่ะ แม่งแต่แม่ง นะแต่ก็ดีอะหาทุนก็ดีละ เนี่ย
Prepare for glory!
ไป เออสวย ทรงแบบนี้ทรงแบบนี้ทรงแบบนี้ต้องมาแล้วแหละเพื่อนต้องมาแล้วสวย ต้องตันแล้วทรงแบบเนี้ย สวยโอเค เฮ้ยขอให้ได้เลิกเถอะ ไป โอเคไม่ว่าวถือว่าแจ่ม เก็บตัวคูณไปก่อนเจ๊ได้หลายต่อฮะ โอ้ยถ้าเกิดค้อนไหลมาตอนนี้นะกูบอกเลยกระจุยค้อน โอ้ยดูดิ ถ้าเป็นค้อนละมึงแต่นี่ก็สวยอยู่ ผมว่าไม้นี่แหละเรานี่แหละ ไม้แจ้งเกิดเราไม้นี่แหละนะ ไม่ผิดพลาดแน่นอนผมว่ามายังไงก็มายังไงก็แตกไม้เนี่ย มาโอเค Q2 Q2 ทอ1เอ้ย Q2 มาอยู่เยี่ยทอ1มาดิ โอ้โหไม่มาโอเค เก็บตัวคุ้มแล้ว ยังไง อย่าแผ่วอย่าแผ่วเพื่อนอย่าแผ่ว โอเค9ไหลไปก่อน9ไหลไปก่อน โอเคไม่มีอะไร ไม่ชนะ โอเค A สวย Q3 93 โอเค A สวยมันก็ยังดีไม่ค่อยว่าวเท่าไหร่แต่ผมว่ามันเข้าท่าอยู่แล้ว มันต้องแตกแล้วไม่เพื่อนทรงเนี้ย มันต้องแตกแล้วต้องมีช็อตแบบบึ้มบึ้มสักช็อตหนึ่งแล้วจังหวะเนี้ยโอเคคูณ10ไปแล้ว A2 สวย91โอ้โหไม่มา มันต้องมีบึ้มบึ้มแล้วจังหวะเนี้ยจริงๆ โอเค500 93ได้ไหมสายสวยสวยสวย ยังไงโอเคเคไหลต่อ น่าจะหมดมุกแล้ว A3 ไม่มาเฮ้ยโอ้โหยังแม่งทองมาเฉยโอเคสวย ยังไง จัด มาแจม 360โอเคคอนมาได้ใช้ไหมไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้อีกแล้ว โอ้ มันทำไมต้องกลั่นแกล้งกันด้วยวะเนี่ยมึงก็จะให้กูแบบ ดีๆบ้างไม่ได้หรอวะ เอ๊ะ ยังไงโอเคไป จังหวะนี้มันต้องยาวๆแล้ว มันต้องมายาวๆแล้วแหละ โอเค ไม่มีอะไรทั้งนั้น เหลือ7รอบ เดี๋ยวบอกนะว่าจะให้แค่นี้ โอเคคิวสวย92 92จบเลย92ถ้ามาไม่มา โอเคได้ไปต่อ โอ้คอน ไม่เห็นภาพนี้แล้วยัง เสียดายอยู่เลยนะ ถ้ามันไหลนะเมื่อกี้นะถ้าได้ใช้นะมันจบเลย โอเค ยังไง อย่าเพิ่งผมว่าหมดอ่ะมันจะให้แค่นี้มั้ง อุ๊ย ไม่ชนะไอ้บ้า โอเค ยังขาดทุนอยู่นะ โดนมาอยู่800ตอนนี้จัดไป มันต้องมานี้แหละ โอเคได้แถมด้วย ได้แถมแบบนี้
Prepare for glory!
อ่ะหมุน คิดอยู่เมื่อกี้ว่าจะหมุนหรือไม่หมุนดีนะ จัดไป ถอยหลังสวย เป็นไรอ๋อ
Power of Thor! Unleash!
ไหลๆหน่อยครับโอ้โห สวยฮะค้อนมาในเทิร์นแรกได้ใช้ด้วยแต่แม่งตัวคูณน้อยไปหน่อย โอเค Q1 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 เท่านั้นสวยได้ใช้3รอบแบบนี้ สวยแต่ได้ตัวคูณมันน้อยมึงไม่มาตอนแบบอลังการอุ๊ยเคไม่เต็มแถวว่ะ ไม่คิวโอเคอย่าไปว่ามากก็ น่าจะขาดทุนประมาณนี้นะเปิดฉากมาก็350แล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ9โอเคไป โอ้โหเฮ้ยชนะอยู่ดีว่าชนะตัวผู้หญิงอยู่ J1 J1 91ไม่มาสักอย่าง ได้9 กดแดง โอเค AK ไปเต็มแผงไปทีนึง ไม่ขาดทุนแล้ว โอ้7รอบสุดท้ายยังไง ไม่มีอะไรเจ๋งๆมาบ้างเหรอวะ จะไม่มีอะไรเจ๋งๆมาบ้างเหรอโอเค9สวย Q1 J1 โอ้ไม่มา โอ้ว้าวไป สวยๆสักช็อตอุ้ยพอดได้ใช้ด้วยมึงเจอดอกนี้โอเคฮะผมได้เลิกแล้ว เนี่ย 1,500 จัดไป ไหลอีกครั้งหนึ่ง Q เต็มแผง QA รู้เรื่องผมบอกแล้ว ส่งมันได้ส่งมันได้ 2,200 จัดไป รู้เรื่อง จะมีแบบไม้สักหน่อยไหม โอ้โหไม่มีแล้ว มาสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายยังไงมีสักหน่อยไหมโอเคมี9ให้9เต็มแถวไป Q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  3มับไม่มาโอเค 2,700 ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ จัดว่าแจ่มโอเค ก็ มีกำไรอยู่ 1,500 หน่อยๆนะ ก็ผมก็พอแล้วแล้วกันนะฮะก็เพื่อนๆถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ